ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤษภ สำหรับชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกุมชาวราศีสิงห์ชาวราศีพิจิกคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ และ ทุกราศีเลยไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ เช่นคุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศี พฤษภคุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ สิบ เดือนแปด สิงหาคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้สองวันถึงสามวัน และเกิดหลังได้สองวันถึงสามวัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือเจ็ดวัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์โคโนส เท่ากับจุดเจ้าตาจันทร์ ความหมายจะแปลว่า รู้จักคุ้นเคยกับภรรยาในอนาคต คุ้นเคยหรือติดต่อกับ บุคคลเพศหญิง ที่มีตำแหน่งทางราชการ การติดต่อกับสตรีในสำนักงาน การติดต่อเกี่ยวข้องกับพนักงานเจ้าหน้าที่ การติดต่อทางการทูต อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายส่วนเสริม ซึ่งบางคนอาจจะฟังแล้วเอ่อก็ อาจจะข้ามไปหรือว่าฟังซ้ำอีกทีก็ได้เพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะไม่เข้าใจ ว่าดวง Uranian มันยังไงนะครับ คราวนี้เนี่ยไอสิ่งที่ผมพูดตะกี้วันที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย ในแต่ละ คนแต่ละราศีเช่นคุณคนราศีมกร คนราศี เอ่อเมษราศีกุมราศีกันราศีตุลนะราศีธนู แต่ละคนเนี่ยอ่ะเอาราศีมาหนึ่งร้อยคนนะ แล้วแบ่งเป็นสี่ข้อกขคง เอ่อแต่ละข้อเนี่ยมีชาวราศีนั้นๆอยู่ยี่สิบห้าคน ข้อกอไก่ก็คือยี่สิบห้าคนเนี่ย ข้อแรกเนี่ยไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจะโดนกับตัวเขาค่อนข้างเยอะ ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ส่วนข้อขอไข่ข้อสองเนี่ย อีกยี่สิบห้าคนเนี่ยก็คืออาจจะโดนแค่ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้อคอควายอีกยี่สิบห้าคนเนี่ยอาจจะโดนสิ่งที่ผมพูดเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้ององูเนี่ยอีกยี่สิบห้าคนสุดท้ายเนี่ยมันมันไม่โดนเลย ที่มันไม่โดนเลยแล้วก็ที่มันโดนจังเพราะอะไร ก็เพราะไอ้จุดเจ้าชะตาห้าตัวนี่แหละ เนี่ยจุดเจ้าชะตา จุดเจ้าตาห้าตัวมันคืออะไร มันคือวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดแล้วก็ตำแหน่งที่เราเกิดบนโลกใบนี้ แล้วก็ จุดที่คุณอยู่ณปัจจุบันบนโลกใบนี้นะ ก็คือว่า ในดวง Uranian เนี่ยเอ่อ ที่ต้นกำเนิดเนี่ย มาจากประเทศเยอรมันโดยอันเฟรดวิตเตอร์คนนี้ที่สถาบันฮัมบวกที่เยอรมันเนี่ย นะ คืออันเฟรดวิตเตอร์เนี่ย เขาเนี่ยจะเอามุม ห้ามุม นะ ที่มันมีอิทธิพลกับจุดเจ้าชะตาเนี่ย มุมแรกก็คือแรงสุดก็คือศูนย์องศาทับกันเลย อันดับสองก็คือมุมหนึ่งร้อยแปดสิบ อันดับสามคือมุมเก้าสิบ อันดับสี่คือมุมสี่สิบห้า อันดับห้าคือมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา คือเขาเอาแค่ห้ามุมจุดเจ้าตาเท่านั้นที่มันมีอิทธิพล กับตัวเรา เอ่อจุดเจ้าตาห้าตัวเนี่ยตัวแรกกลมๆสีแดงก็หมายถึงอาทิตย์ อาทิตย์ก็หมายถึงตัวเราร่างกายเราคุณพ่อเรา สามีเราผู้ชายในบ้าน จุดเจ้าตาตัวที่สองจันทร์หมายถึงอะไร อารมณ์เราคุณแม่เรา ผู้หญิงในบ้าน จุดเจ้าตาตัวที่สามคือตัว M Meridian Meridian หมายถึงอะไรสามัญสำนึกผู้ชายในบ้าน แล้วก็ ตัวกูของกูสัญชาตญาณนะย้ำ เพราะว่ามันเยอะนิดนึง แล้วก็ ตัวเนี้ย node ตัวที่สี่ node แปลว่าอะไร แปลว่าคนที่เราสนิทคุ้นเคยเช่นอาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้า เจ้านายเรา นะ คนที่มาจีบเราใช้ตัว node ได้ buddy เพื่อนกินเพื่อนตายเจอบ่อยๆตัว A Ascendant หมายถึงอะไร หมายถึงจุดอิทธิพลสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก นะ คนที่เรารักสามีภรรยาลูกหลานอย่างเงี้ยก็ได้ คือจุดเจ้าตาห้าตัวเนี้ย คือถ้าดาวเนี่ย เช่น คนเขาบอกว่า เอ่อสมมติดาวอังคาร อยู่ในเอ่อราศี มกร ช่วงนี้ดาวอังคารเดินถอยหลังแล้วมี ดาวเสาร์เดินถอยหลังอีกโอ้โห เรื่องงานงานคุณจะแย่ แล้วก็ความรักเราก็จะแย่ด้วย อันนี้ถ้าเกิดถ้าถ้าถ้ามันตั้งมาแล้วมันไม่มาเจอจุดเจ้าชะตาเราห้าตัวเนี่ย นะ ในมุมห้ามุมที่ผมอธิบายไปอ่ะมันแปลว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณ มันแปลว่าเรื่องของใครก็ได้บนโลกใบนี้ นะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปแบบ ตกอกตกใจ ต้องไปแก้กงแก้กรรมหรืออะไรที่ ที่คุณฟังฟังมาเนี่ย เพราะว่ามันแปลว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของคุณคุณสบายใจได้ นะ แต่ถ้าดาวที่ มุมที่มันอยู่วงนอกดาวจรทั้งหลายเนี่ย แล้วมาทำมุมกับจุดเจ้าตาเราห้าตัวตัวใดตัวหนึ่งอันนั้นแหละก็คือเรื่องของเรานะ คราวนี้เนี่ยผมจะอธิบายนิดนึงก็คือว่า ดาวที่มีการเดินหน้าถอยหลัง นะผมจะอธิบายตรงนี้ คืออันเนี้ย เอ่อซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ทำแบบดาราศาสตร์ปกติ นะ คือสีเหลืองตรงกลางเนี่ยคือพระอาทิตย์ สีเทาเข้มตรงนี้คือดาวพุธ สีชมพูก็คือดาวศุกร์สีฟ้าโลก สีแดงดาวอังคาร สีส้มดาวพฤหัส คือวงโคจรเนี่ยของดวงดาวแต่ละอันเนี่ยมันจะสั้นยาวไม่เท่ากัน เพราะว่ามันหมุนรอบดวงดวงอาทิตย์นะ ดาวพุธมันสั้นสุดเพราะมันอยู่ใกล้นะ คราวนี้เนี่ย สมมติเราอยู่บนโลกนี้ใช่ไหมเรามองมาเนี่ยเราจะเห็นดาวพุธมันเดินหน้า ก็คือมันเดินหน้าปกติได้เพราะว่าวงโคจรมันสั้นมันก็วนของเขาอะรอบดวงอาทิตย์ คราวนี้อ่าดาวศุกร์เดินถอยหลังก็ตะกี้มันวนนอกรอบไปแล้วนี่มันก็วนกลับมาตะกี้มันเดินหน้าอย่างเงี้ยเปรียบเทียบนะ ตอนนี้ดาวศุกร์เดินถอยหลังสมมติว่าวันนี้คุณเห็นดาวศุกร์เดินถอยหลังถอยหลังอุ้ยดาวอังคารเดินถอยหลังอีก ก็มันมันวนไปก่อนหน้านี้แล้วมันวนมาไงคราวนี้โลกเราเดินก่อนใช่ไหม มันก็เลยเห็นดาวอังคารเดินถอยหลัง เราก็จะแบบ เอ่ออาจจะกังวลว่าโอ้โหความรักฉันจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง การงานต้องโดนไล่ออกอย่างเงี้ย คือฟังคนอื่นเขาพูดมาอย่างเงี้ย ซึ่งคุณอาจจะตกใจ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันมัน มันเป็นปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ธรรมดาที่มันที่มัน มีเดินเร็วเดินช้าเท่านั้น คือถ้ามันไม่มาตั้งแล้วมันไม่มามาทำมุมกับ จุดเจ้าชะตาเราอ่ะ ห้าตัวเนี่ย ที่ผมอธิบายไปตะกี้ นะ อย่างเงี้ยดาวอังคารถ้ามันเดินถอยหลังก็เหอะ มันตั้งมาไม่ไม่มาเจอจุดเจ้าชะตาของคุณเนี่ย มันแปลว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปวิตกกังวล คือสบายใจได้ นะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าผมเจอคนถามบ่อย เอ่อดูคลิปผมเนี่ยดูราศีหรือดูลัคนงลัคนาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะบอกว่า ดูคลิปผมเนี่ยคุณก็ดู ราศีก็คือคุณเกิดช่วง ราศีไหนคุณก็ดูราศีนั้นผมจะวงเล็บข้างหลังว่าเออ ประมาณว่าเกิดวันนี้ถึงวันนี้เพราะว่าอาทิตย์ในวงโคจรของแต่ละคนในปีแต่ละปีมันก็จะโคจรไม่เท่ากัน นะคุณก็ดูวงเล็บที่ผมอธิบายไป เวลาที่ผมพิมพ์ ในคลิปอะนะ อันเนี้ย แล้วคราวนี้เนี่ย เอ่อ อย่างบางคนเนี่ยผมเจอบ่อยคนที่มาดูดวงกับผมเนี่ย เอ่อเปรียบเทียบว่าอ่ะร้อยคนเนี่ยจะมีแปดสิบคนที่จะถามว่าเออลัคนาหนูอยู่ไหน สมมุติว่า สมมติว่าเขาเป็นคนราศีเนี่ย ราศีเอ่อมกรนะ แต่เขาก็จะได้รับการที่ ไปดูมาว่าเนี่ย เอ่อราศีหนูเนี่ยอยู่ในราศี เอ่อไอตัวลัคนาเนี่ย มันอยู่ในราศีพฤษภ ใช่ไหมคะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ ถามผม ผมก็จะบอกว่าคุณ ไอราศีเอ่อ พฤษภคุณเนี่ยมันไม่มีจุดเจ้าตาเลย มันแปลว่าไอ้ที่เขาได้รับรู้ข้อมูลมามันไม่ใช่ คือแล้ว แล้วผมจะเจอบ่อยอ่ะ คือไอ้ตัวลัคนาเนี่ย รอเรือไม้หันอากาศคอควายนอหนูสระอาเนี่ยนะ ไอ้ ที่มาที่ไปมีใครรู้มั่งมันแปลว่าอะไร ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครรู้ เท่าไหร่ คือลัคนาเนี่ยรากศัพท์มันมาจากภาษาอินเดีย อินเดียมันเรียกทับศัพท์ว่าลัคนา นะ แล้วก็ ลัคนาจริงๆมันก็คือ มันก็ไม่มีอะไรก็เป็นปรากฏการณ์ประการดาราศาสตร์ก็คือ เอ่อวงโคจรของโลกกับพระอาทิตย์ตัดกัน มันแปลว่าบอกตำแหน่งเราบนโลกใบนี้แต่ว่า ไอ เอ่อคนที่เขาบอกคุณเนี่ยบางทีเขาไม่ได้มาอธิบาย เขาให้คุณหาลัคนงลัคนาหาอยู่นั่นแหละแต่ในดวง Uranian ที่อันเฟรดวิเตอร์คนเยอรมันเนี่ยเขาจะมีจุดเจ้าตาห้าตัวอย่างบางคน เอ่อ ที่มาดูดวงของผมเนี่ย เขามีจุดเจ้าตาอยู่ในราศีไหนเขาก็สามารถดูคลิปของผมในราศีนั้นๆได้ เพราะว่าจุดเจ้าตาเนี่ย เมื่อมันอยู่ในราศีไหนราศีนั้นจะมีอิทธิพลกับบุคคลคนนั้น นะ แล้วก็ จุดเจ้าตาแต่ละตัวเนี่ย มันก็จะมีบทบาทแตกต่างกันนะ คราวนี้เนี่ย เอ่อ ไหนๆผมพูดแล้วผมจะให้ความรู้นิดนึงก็คือว่า ไอ้ลัคนาที่ ลูกค้าผมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เขาได้รับข้อมูลมาแล้วมันไม่ใช่เนี่ย มันไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าเอ่อ วิชาที่ เขาบอกให้ให้เราไปหาไอ้ ลัคนงลัคนาเนี่ย ที่ที่เขาฟังมาเนี่ยลูกค้าฟังมาเนี่ย คือ ต้นกำเนิดเนี่ย มันมาจาก คือเขาไปเอาวิชาเนี่ยมาจากประเทศพม่า คือพม่าเนี่ยก็คือเขาตั้งวิชาที่เมืองพักโค ภาษาอังกฤษมันจะกด B A G O พักโคคือเมืองเมืองหลวงเก่าพม่า คือเมืองหงสาวดี ทีนี้ไอ้วิชาเนี้ยมันก็เข้ามา ก็ประมาณไทยกับพม่ารบกันอ่ะ สมัยกรุงศรีอยุธยา นะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ คือ ทำไม มันถึงมันถึงมันถึง การหามันถึงผิด เพราะอะไร เพราะว่า เอ่อ ไทยกับพม่าเนี่ยมันห่างกันเนี่ยเจ็ดองศา เส้นลองติจูด เส้นลองติจูดคือเส้นตั้ง เส้นแนวนอนคือเส้น เอ่อ ลาติจูด คราวนี้เนี่ยในเวลาเวลาของโลกเนี่ย เอ่อ เขาเอาเมืองกรีนิชที่ประเทศอังกฤษเป็นเป็น center ไทยเนี่ยเร็วกว่าอังกฤษเจ็ดชั่วโมง เอ่อ พม่าเนี่ยก็เร็วกว่าอังกฤษเนี่ยหกชั่วโมงครึ่ง อย่างญี่ปุ่นก็คือเร็วกว่าเราสองชั่วโมงนะ คราวนี้เนี่ย ไอ้ที่เขาหามาแล้วมันมันไม่ใช่เพราะอะไร สมมุติว่า เอ่อ เช่นเขาหามาแล้ว เอ่อ บอกว่า เอ่อ ลัคนาคุณอยู่ในราศีสิงห์ แต่เออหนูไม่ใช่ลักษณะบุคลิกแบบราศีสิงห์เลย เขาก็จะบอกว่า เอองั้นคุณแอบดูราศีข้างเคียงก่อนหลังก็คือราศีกรกฎ หรือราศีกันย์ ถ้าราศีกันย์คุณเป็นคนละเอียดนี้ใช่ไหมอ๋อใช่ค่ะ อันนี้คุณเอาไอ้ราศีกันย์เป็นลัคนาคุณ ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่า เช่นสมมติสมมติหามาเนี่ย ไอ้ตำราที่เราเอาจากพม่าเนี่ย คือ ราศีสิงห์เนี่ยไอ้ลัคนาเนี่ยสมมติเขาหาได้ยี่สิบเก้าองศานะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไอ้ลัคนาของคุณอ่ะ มันมาอยู่ที่หนึ่งองศา ราศีกันย์อย่างเงี้ย มันถึงมันถึงไม่ใช่ไง พอดูแล้วเออเราไม่ใช่เป็นคนที่อยากจะโดดเด่นเหมือนราศีสิงห์อย่างเงี้ย แต่เราเป็นคนละเอียดรอบคอบเหมือนราศีกันย์อย่างเงี้ย หรือไม่งั้นคือ เช่นเขาบอกราศีสิงห์แต่เขาหามาได้หนึ่งองศาราศีสิงห์แต่จริงๆของคุณเนี่ย มันอยู่ในราศีลัคนาของคุณมันอยู่ในราศีกรกฎ ก็คือยี่สิบเก้าองศาราศีกรกฎสามสิบลิบดาอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนที่เหมือนแบบปกป้องเหมือนแม่ดูแลลูกอย่างเงี้ย ก็คือใช่ใช่หนูเป็นอย่างนั้น หนูแบบห่วงใยคน หนูไม่ใช่แบบราศีสิงห์ที่โดดเด่น อย่างเงี้ย คือ และไอ้ที่ที่บอกว่าให้ดูราศีข้างเคียงเนี่ย จริงๆแล้วมันคือการปรับเวลาเกิดของคุณเลยนะ คือสมมติว่าคุณเกิดเอ่อสิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ย การที่ที่ปรับเวลามาอยู่อีกราศีหนึ่งเนี่ย คือปรับกันเป็นชั่วโมงเลยนะ แบบอาจจะชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงเนี้ย ไอ้วงโคจรมันถึงจะเปลี่ยน แล้วผมถามคุณว่าเวลาเกิดของคนเราบนโลกใบนี้ มันปรับเวลาเกิดกันได้เหรอ คุณเกิดสิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ย ใช่ไหมอ่ะมันผ่านมายี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีเนี่ย โลกมันอาจจะมีการ error สัก มันก็ไม่ไม่เยอะอย่างมากก็หนึ่งวินาที แต่มันก็ไม่ ไม่เยอะอ่ะ อันนี้คือคือมันไม่ใช่ไง ก็คือ อย่างสมัยที่ผมเรียนมหาลัยศิลปากรปริญญาตรีปริญญาโท เนี่ยที่วังท่าพระใกล้สนามหลวงเนี่ย หมอดูท่าช้างท่าพระจันทร์เนี่ยที่ใกล้กับ แถวนั้นที่มหาลัยผมเนี่ยผมก็ไปดู ก็คือเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาดูไอ้ไอ้แบบอย่างเงี้ย ที่ผมอธิบายคุณเนี่ยซึ่งผมก็ก็งงแล้วก็ เขาก็จะบอกว่าให้เรามาทำบุญ ดวงแตกมั่งเอ่อกรรมเก่ามั่ง คือ คือผมก็ดูแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้กลับไปดูอีกเพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ตรงเท่าไหร่ คือถ้าเกิดคุณเคยดูแบบนี้มาเนี่ยคุณก็ลองสังเกตว่า สิ่งที่เขาพูดมามันตรงมากน้อยขนาดไหนแล้วคุณอยากกลับไปดูเขาไหมอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่า ไอ้วิชาต้นกำเนิดเนี่ยมันเอามาจากพม่าไงคือมันไม่ใช่ คือไม่ใช่ว่าพม่าเขาไม่ดีไม่ใช่ว่านั่นนะแต่ว่าที่มันที่มันคลาดเคลื่อนเพราะมันห่างกันเนี่ยเจ็ดองศาไง เส้นไอ้ลองติจูดเนี่ย เนี่ยพอเวลาคุณไปดูเขาจะมักจะบอกว่ากรรมเก่า แบบเอ่อบุญไม่เท่ากันมั่งศีลไม่เท่ากัน แล้วก็ให้แก้กรรมมั่ง เอ่อสะเดาะเคราะห์ดวงแตกมั่งอะไรประมาณเนี้ย คือดูแล้วจิตใจหดเหี่ยวอ่ะซึ่งทำบุญใครมันก็ทำบุญอยู่แล้ว นะอันนี้ผมก็เลยมาอธิบายว่าที่มาอธิบายเพราะว่าคนมักจะมาถามผมว่าดูราศีหรือดูลัคนาผมก็เลยจะบอกว่า คุณยังไม่รู้ว่าอะไรของคุณอยู่ยังไงคุณก็ดูราศีตัวคุณก็คืออาทิตย์เนี่ยเพราะอาทิตย์มันคือร่างกายเรา นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยผมจะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนถามผมบ่อยว่า เออคลิปผมเอ่อไม่ไม่มาลงไพ่แล้วหรอผมก็บอกว่า ก็ลงแต่ว่าคราวนี้ถ้าลงไพ่ คือไอ้ไพ่ที่ผมลงที่คุณเคยดูก่อนหน้านี้นะ มันก็คือผมก็เอาไพ่เนี่ยมาวางตามดวงดาว Uranian ที่มันวางอยู่แหละ คือผมไม่ได้มาสับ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 สูตรสูตรสูตรแล้วก็หยิบทีละใบไม่ คือผมก็ดูว่าดาวตรงนี้มันโคจรตรงไหนแล้วมันทำมุมกับราศีของคุณ ผมก็เลยเอามาวางว่าเหตุการณ์ที่เกิดก่อนเกิดหลัง มันก็คือเหมือนเอาตรงนี้มาพูดนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดผมทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็ได้แต่ว่ามันจะต้องมีการตัดต่อแล้วก็เรื่องเยอะนิดนึง คลิปมันก็เลยออกนานผมก็เลยเอาเป็นดวง Uranian อย่างเดียวก่อนช่วงนี้นะ คือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมเจอบ่อยว่า เออเวลาคุณมาดูดวงอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่า เอ่อทำไมดูกับ เอ่อในกในขอในงอสามคนทำไมพูดไม่เหมือนกัน ผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไพ่อ่ะ คือความแม่นเนี่ยถามว่ามันแม่นไหม เออมันไม่มีจุดเจ้าตามันก็เลยไม่บอกความเป็นตัวของตำแหน่งคุณได้ แล้วก็เอ่อไพ่เจ็ดสิบแปดใบในไพ่ tarot หรือไพ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณลองคิดตามหลักวิทยาศาสตร์นะก็คือว่า ถ้าให้คุณเลือกเนี่ย เอ่อครั้งหนึ่งอ่ะเลือกสามใบใช่ไหม คุณเลือกสิบครั้งเนี่ยแล้วคุณมาวางใหม่อ่ะ มันไม่สามารถที่จะเปิดมาได้เหมือนกันถูกไหมเช่นสมมุติว่าเอ่อคุณถามว่าเอ่อความรักหนูจะเป็นยังไงอ่ะสมมุติว่า คุณคุณไม่ได้เปิดเอง หรือว่าเขาเปิดให้นะไพ่ใบแรกโอ้เนี่ยคุณได้ไพ่สองถ้วย ความรักคุณจะดีนะ โอ้ดีเหรอคะ แล้วช่วงนี้เขารู้สึกไงกับหนู เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะเปิดต่อไปโอ้คุณได้ไพ่ The Lovers เขารักคุณ แล้วคุณถามว่าอ่ะ เออแล้ว แล้วทำไมช่วงนี้เขาไม่ค่อยติดต่อมาอ่ะเขาเปิดมา อุ้ย คุณได้ไพ่ Devil แสดงว่าเขามีคนอื่น เขามีคนอื่นเหรอคะเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ยใช่เนี่ย ตอนนี้คือติดต่อยาก เพราะว่าเขาอยู่ไกลอย่างเงี้ยอ้าวสรุปแล้วเขารักหนูไม่รักหนู อย่างเงี้ย ก็คือ คือมันเปิดสิบครั้งมันไม่เหมือนกันน่ะ ความแม่นมันก็จะเปรียบเหมือนแบบ เหมือนคุณไปเสี่ยงเซียมซีตามศาลเจ้าตามวัดอ่ะ คุณใช้หลักวิทยาศาสตร์ดูว่าเสี่ยงสิบครั้งเนี่ย ไอ้ไม้เซียมซีที่ออกมามันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม คือความแม่นมันก็ประมาณนี้คือดูแบบ เป็นแบบเอ่อ วาไรตี้เอ่อขำๆอย่างเงี้ยก็ได้ สำหรับผมนะ ทีนี้แล้วก็ คนที่มาดูผมเนี่ยเขาก็ feedback สะท้อนตรงนี้กลับมาเยอะผมถึงมามาเล่า มาเล่าประสบการณ์ให้กับเอ่อ พวกเอ่อชาวราศีต่างๆที่ดูคลิปผมฟังก็คืออันนี้คือเป็นความรู้ นะครับ นะแล้วเกิดใครฟังแล้วก็อาจจะเอ่อได้ความรู้ติดตัวไป คุณก็สามารถที่จะจับผิดผมได้ คือข้อมูลที่คุณรับรู้มาคุณก็เอาตรงนี้เอาไปใช้ นะครับ